คนรอมาทำอะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีรถแห่ปันปันด้วยครับผม
ลุยเบอร์เล็ม
ฮะ
ลุยเบอร์เล็ม
ทำไมไม่เปิดเหรอ
นั่นเขาเรียกว่าลืมโบอาจารย์ นั่นเรียกว่าลืม
ผมไม่รู้จักคนนี้ไม่ต้องพูดกับผม ผมไม่รู้จัก
เดี๋ยว ไอออกพรรษาเดี๋ยวให้มารีวิว
อะไรรีวิวอะไรอีก
ไอ้คันเขียวเดี๋ยวผมไป
นอ คัน
ทำระบบมาใหม่ผมไป ท้ายหมุนทำ6 ล้อ
อ๋อไปทำท้ายหมุนแล้ว
ทำท้ายหมุนแล้ว อันนี้ก็ลงทุนเยอะเลยครับ
เอ้า ทำอะไรจะไม่ลงทุน
สุดยอดเดี๋ยวมารอบต่อไปได้เจอแบบ
จัดเต็ม
จะเต็ม
โอเค
ทั้งระบบเสียงแล้วก็ระบบรถ
โอเคท้ายหมุนนะ
เดี๋ยวให้หมุนครับเดี๋ยวให้อาจารย์มารีวิวให้เอาช่วงออกพรรษาเลย
ครับผม เอาไปให้ผมรีวิวที่บ้านไม่ได้บ่
โอ้จะไปถึงผมโอ้ อาจารย์มาโอ้โอเคอยู่ที่สะดวก
ต้องขับรถไปรีวิวที่บ้านผมนะ
บอก นี่อาจารย์มานี่เลยพากินต้มไก่ใส่ใบมะขาม
เอ๊ะ ใบมะขามแซ่บบ่
แซ่บนัว
เอาปันปันเล่นจบแล้วบ่
จบเมื่อกี้นะครับตั้งแต่นู่นแต่10
แล้ว
โมง
โอ้มาไม่ทัน
ไหลแล้วไหลอีกไหลแล้วอีก
ปีหน้า
แล้ววันนี้ไม่ได้วันนี้เปิดแหลมอยู่เนาะ
เปิด
วันงานวันนั้นไม่ได้เปิดแหลม
โอ้พลึก
นี่ไงช้าเฮ้ยพอแต่ทำไมลืมแต่บีด ดังแต่บีดเนาะ
นี่ทางคันเลมสองปากเองมันนั่นนะ ลือแต่เสียกลาง
ลืมเปิด power บ่
ไม่เปิดแต่ว่าไม่ได้เปิดวอลลุ่ม
เอ๊ะ ได้จ้ะ
ไอ้ยังเนี่ยเบิร์ดคุณซักกินเนี่ยเบิร์ดนะ
ประสาน
คือตอนเราไปเปิดเรามั่นใจแล้ว
เออ
เพราะว่าเราออนระบบรอแล้ว พร้อมอย่างนี้นะ
แต่ทีมงานไปปิดวอลลุ่มไว้เฉย
แต่ปิดวอลลุ่มไว้
โอ้ทีมงานวางดีกลัวแหลมขาด
เอา bye bye แล้ว bye bye ลุงดำแล้ว
นี่ครับปันปันครับผม
bye bye แล้ว
บายบายจ้า
bye bye แล้ว ได้ยัง
สวัสดีครับผม เอาคนรอมาทำอะไรครับผมนี่
จากเครื่องปั้นแบบไหนครับวันนี้เรา
วันนี้เป็นเจ้าของเครื่องปั่นบ่
มารับจ็อบพิเศษครับวันนี้
โอ้รับงานอะไรทุกอย่าง
มือปืนรับจ้างครับ จากเครื่องปั้น
ให้คนอื่นเขามีตังค์มั้ง เอาแต่คนเดียวเลยบ่
มาติดตาม มือซาววันนี้ครับ เดี๋ยวออกทะเลอีก
วันนี้เอาอะไร45มาบ่
45ครับ
ครับอาจารย์ซอสครับการคอซอสมิวสิกได้งานใหญ่ทางนู่นบ่
ไหนครับ
สเกซัมบ่ บ้านพังงา
อ๋อครับใช่ครับ
รำวง
รำวงครับ บังเอิญได้ไปไหม บังเอิญเขาไม่เคยว่างเลย
บังเอิญเขาไม่จ้างแล้วครับผมบังเอิญเขาไม่จ้างแล้วครับผม
เขาไปจ้างบังเอิญแล้วนอหน้าประจัน
อันนี้ปล่อยกระแสไปแล้วบ่
ไปแล้วครับ
ปล่อยเร็วเถอะเริ่มเล่นกี่โมงนี่
6 โมงครับ6 โมงครับว่าอย่างนั้นครับ
ให้ซาวก่อนบ่
ครับให้สาวให้ลองระบบก่อนครับ
อาจารย์ซอสครับผมนะ เวทีของใครของจอมยุทธหมดเลยบ่
ยุดไลติ้งครับ
อ๋อของยุทธไลติ้ง
เกินอะไรมันบัด
นาเมียนบายฮะหิวข้าวเตอ
อยู่ข่าวนี่แม่ครูสมัยที่ว่า
ไม่รู้สองบายสินแต่พัน
จ้ะตอนจาก
เคลียนบายเลย
ไม่จะเที่ยว
โต๊ะจีนครับวันนี้ครับผมจอมยุทธซาวเป็นไรครับ โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคน อ๋อหน้าบาย เคลียร์บายเลยรัวบายซีซั่นทุก
ไปกันนี้
เอาเตรียมพร้อมที่ sound check แล้วดิน สวัสดีครับเลิงโต๊ะเนาะ
รอมือกลง
ครับสวัสดีครับสาวไปนี่จะได้รีบกลับบ้านเนาะ
เอาไฟลงหน่อย เอาไฟลงหน่อย
มาดูครับผมตรงนี้มีอะไรบ้าง อายุเคลียร์บายโอ้หิวข้าวจนพี่น้องเอ้ย มี MIR 20A ครับมารานีดีเป็น DSP ครับผม MT 4800ใช้อะไรในเสียงกลางเอ้ยมอนิเตอร์TD 13เป็นเสียงกลางแล้วก็92 Pro ขับบีทครับวันนี้ลงเซตข้างละ6x6บอก
ครับผม
โอ้โหตั้ง stack เลยเนาะ มอนิเตอร์กี่ใบนี่
มอนิเตอร์
นู่ถามคนไม่รู้อีก เอา มิกก็ตัวนี้ครับ มอนิเตอร์น่าจะ6ใบ เฮ้ยกี่ออกเหรอ โบตัน กี่ออกวันนี้
ครับ
กี่ออกมอนิเตอร์4นะ
น่าจะมีเอียร์5
ตามนั้น อายุลุยบาย อะไรจริงอยู่ตรงนี้ ตู้ก็จะเป็น BV ครับของ SPM ซื้อตู้ป่ามาครับใส่ดอกเองครับเสียงกลาง JYS จอมยุทธ์ซาวด์อะไรครับผม เสียงกลางก็ น่าจะเป็น เขียวโกดังครับเป็นคนทำ network ให้ครับแล้วก็ จูนตู้ให้ครับ วันนี้เซ็ต6x6ต่อข้างนะครับผม เป็นงานวันเกิดช้างนะครับ กับวงบังเอิญแบนด์ เดี๋ยวสักครู่ก็เริ่ม sound check แล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น P Audio ครับ ตั้งเปิดในงานนะครับ เขามีอยู่2คันนะครับผม P รถเฮมินิ P Audio นะครับอีกคันหนึ่งน่าจะกำลังไปทำท้ายมุมอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวรอนะครับ ทีมงาน check sound ลองเสียงอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ2ทางหรือ3ทางนี่ลืมแล้วเหรอ เดี๋ยวดูก่อน เล่น2ทางหรือ3ทางหรือ2ทางบอก2ทางครับ ก็2ทางแล้วมี network เนาะ พูดไปพูดมาก็ลงเองครับ ยับ ดูกระแสไฟ228 โวลต์ 51.3 เฮิรตซ์ครับ ฮะ P Audio ไง อายุเคลื่อนบาย เมกรูเคลื่อนบาย
ไม่กลัวอะไรเนาะ ไม่เตยเจออะไรไหม
นะ
เข้ามาเมื่อกี้เขา
ช้างนะ อ๋อเขามาฉลองวันเกิดเนาะ
เป่าเค้กตรงนี้แหละมีโต๊ะจีนช้างนี่ช้าง
โอ้
พี่มา
ช้างเป่าเค้กด้วย ได้ถ่ายคลิปไว้ไหม เอา
เรา
อะไร
ดาวมงคลซาวน่ะ
ไหนนู่นไปดูช้าง
นู่นเจ้าของวันเกิดอยู่ตรงนู้น หิวข้าว
อยากไปดู
หิวบาย
อยากไปดูไม่กล้าไป
นี่ใส่แม็ก